วันที่ สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ น นายบุญทรง มหาจริยธีระ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยผู้บริหาร พนักงาน และผู้ช่วยพนักงาน ดำเนินกิจกรรม ธรรมใจดีมีสุข PEA Happy Soul โดยจัดให้มีการสวดมนต์ไหว้พระ เจริญจิตภาวนา ตามบทเจริญพระพุทธมนต์ โดยนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า กล่อมเกลาจิตใจให้คิดดี ทำดี สร้างภูมิคุ้มกันด้านจิตใจ ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดจากการดำเนินชีวิตประจำวัน ณ ห้องโถงชั้น สาม อาคาร สอง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น PEA สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย